สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้ก็สิมา เฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องก็กินกันนะพี่น้องมื้อนี้สิจัดเมนูอ่อมปลาดุก อ่อมปลาดุกมื้อนี้ผมสิใส่หยังแหน่พี่น้องเบิ่งกันครับพี่น้องว่า เมนูอ่อมปลาดุกเฮาสิใส่อิหยัง สิเป็นแบบใดนะพี่น้อง ก็นี่ครับผมกับบรรยากาศหิมทงคือเก่านะครับ เดี๋ยวเบิ่งวัตถุดิบกันครับพี่น้องว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใด นะครับผมวัตถุดิบก็สิมีหอมนี่ผักชีแล้วก็นี่ครับผมเป็นมะเขือ มะเขือฝานแช่น้ำอันนี้สิเฮ็ดให้น้ำมันข้นครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเฮ็ดสูตรใด เบิ่งกันครับพี่น้อง อันนี้เป็นปลาดุกกับเครื่องเดี๋ยวผมตำไปแล้วครับ ตำเครื่องก็มี นี่ครับผมข่าตะไคร้พริกกระเทียมหัวหอมครับพี่น้อง แล้วก็ มีใบมะกรูดน้ำ ที่เด็ดเฮาอยู่นี่ครับพี่น้องหลายคนอาจสิบ่เคยได้กินสูตรนี้ นี่คือ ใบบักย่อมครับพี่น้องอ่อมปลาดุกใส่ใบบักย่อม สูตรใดพี่น้องเจอสูตร ผ่านป่าของแท้ครับพี่น้องบัดนี้ ใบบักย่อมครับพี่น้องสูตรในห้อย ก็เป็นสูตรที่แบบว่า นัวลงโตแน่นอนครับพี่น้องโอ้ลมลมสิพัดผักผมนี้ นี่ครับผมใส่ผักหลายๆมันนี่วัตถุดิบเฮาแบบ หลายคนอาจสิบ่เคยกินครับพี่น้อง อ่าใบบักย่อม แซ่บนัวครับพี่น้องบ่ต้องห่วง แล้วก็นี่สิเฮ็ดให้น้ำมันข้นครับพี่น้องสิเฮ็ดน้ำมันข้นแล้วสิใส่ ลงไปมันเดือดมันจนไปเปื่อยเลยครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องสูตรหากินแบบบ้านๆจัดให้แซ่บๆแน่นอนครับมื้อนี้ ถ้ากินน้ำกันแล้วครับพี่น้องว่าหน้าตามันสิเป็นจังไดออกมาล่ะ ลงไปครับพี่น้อง ตามด้วยบักเขือ ปิดฝาครับ เพิ่มขบขัวน้ำพี่น้องเพิ่มความหอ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 ม เติมความหอมแหละพี่น้อง ทีเด็ดพี่น้องใบมะยม เข้มข้นพี่น้องเข้มข้น เบิ่งความเข้มข้นพี่น้อง ข้นแห้ง สูตรนี้เด็ดพี่น้อง เอ้ครับพี่น้องผักลงไปเลย บึ้ม ข้นเหนียวนุ่มพี่น้อง ผาจังหน่อย แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บแล้วเรียบร้อยครับ เหนียวนุ่มหอมสะใจ นี่ครับพี่น้องออมปลาเฮาออมปลาดุกและใส่ผักหลายๆแซ่บ แซ่บมีนี่ครับผมมีแอปเปิลนะพี่น้องแอปเปิลแอปเปิล มีแจ่วครับ นี่ครับผมกับข้าวมื้อนี้เฮา แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
แต่ก็ยากอยู่ก็แท้ มันไปได้สะดวกมันก็ไปหาสลอก ตื่นแล้วบ่มึงมาเลย
อ่ะพี่น้องกินข้าวบัดนี้
ตัด ตัดกี่บาทกัน
หากินข้าวกับตาไทยคือเอา
สิบ่ เฮ้ยนอนแม่ ท้องแม่ท้องแม่เฮ้ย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 ถึง
มามาพอ
ถึงบนนอนก็บ่สนเลย
โอ้นิ่มอยู่ด้วยหนึ่งโดนเลย น้ำพอ ความปลาดุก ผักหลายๆ
โอ้ยเก๊กะเด้อ
เจียว
เก๊กะ โอ้ย ติงหูสนอกาม แล้วพี่น้องเป็นกินข้าวเด้อเสียแน่
นอนทานละเด้อนั่งกิน นั่ง
เก๋เนี่ยนี่มือสองมากโอ้ยว่าจะอันนั้นล่างของเขาไม่ใช่
หาเรือมามอม
อันนี้ไทยก็ ตอนใช้น้ำมันล่างของเขาจะมือกันมันดำ
ซิปหนึ่งล่างไปเลยพอ
วางในบน
ยุดตั้งอยู่หมองถาดนี่ไง
บ่
ล่างไปแล้วซิปหนึ่ง
เดี๋ยวเสียวมันไปล่างไป
ครับว่ามันต้องเฮ็ดกลมันไม่หลุด ต้องล่างไปแล้ว
สม แซ่บพี่น้อง น้ำอีกแล้ว
มือหนึ่งมีหลายฤดู อ้อมผัก
อืม <laughs> มันใส่หัวหมาหน่อยมึง นั่งร้านจะกินอยู่ กิน ถ้ามันถ้าเขาเอาหนีเนี่ยหมอแต้มยาก
หาหมุนหมดแล้ว
ปานเมืองข้าวเหมือน รถต้นหมาตายว่าอีน่ายนะนี่ ขี่จักรยานมา ถ้าว่ามันขาลูกมันตายมันหลุมเอาละ หลายหลายมาหลุมว่า มุนเบิดเลือดแตกเลือดแตก
<laughs>
รถเหยียบรถเหยียบลูกมันพอดีเป็นแต่ขี่จักรยานมา มันเข้าใจว่ามัน เราคือ
มันบ่มีเงินชดเชยชาวนาแฮ่งหนัก
เนื้อ
หนักหยังเพราะว่าข้าวบ่เป็นราคา
เจ็บตาพี่น้องเอ้ย
บ่เอายาแบบเอาขึ้นเตยหยอด
มันตัดหยอดเยอะ เป็นพีแห้งมันจำข้างๆนี่เขาตู้ตา แม่งบานแม่งอันคิ้วๆนี่
อืมแมงคิวมันแสบตัว
อืมสมบัติใส่เข้าไปแล้ว ไอ้นั่งมันก็ที
ตัวใหญ่นำได้แม่ง
มันตายมันหนึ่งป่ะ
อืม
หืม
ไป
นี่ป่ะ
ครับ
มันตาย
ครับ
อืมเกิดเป็นสุ
มาเออ สามตัวปลาดุกตายสอง
กินหลายๆพี่น้องเอ้ยเสียไปฉีดวัคซีน <laughs> เข็มสาว
กินเต็มที่ไปเลย
ภาคบัน
นอนพักก่อนไป
อืม
บ่ายโมงจังออกไปเพราะว่าเขาจะพักเที่ยงนำ
บ่ายโมงแล้ว
อืม ซุ่มรอบเช้ากินฮอดพิษฮอดเที่ยงเขาก็พักพักเที่ยง
กินเขาเลยกินเขา
อืมพักกินข้าว เราเริ่มเที่ยงบ่ายโมง
ไม่นี่ก็เห็นคนอะไรงอกไปลงมือเนาะ คือมือเห็นสวีนางตรงเสียงกับงอก
ใหญ่หมกบ่พ่อ ใหญ่หมก
หน้าเพิ่นบ่หยาอยู่
หาบ่ค่อยมี นี่พี่น้อง บางคนเพิ่นว่าคือบ่กินคำใหญ่ๆบ่ได้พี่น้องตามสิเดือกโพดสิคาคอ <laughs> ปากเขาได้ส่ำใดเขากินส่ำนั้นล่ะ <laughs> แม่นบ่พ่อ
กินธรรมดานี่แหละครับ
เออกินธรรมดาแล้วกลืนบ่ลงอะตายได้เขาสิซ่า
มอมมอมถนัดแดกคือพยศนี่ใส่จน
เออ บ่แม่นซุ่มเออเขากินโซ่อะ เขากินปกติ เดี๋ยวเขาสิซ่าเด้พี่น้อง
เบิ่งอยู่เห็นยุ่งเทพมอมมอมถนัดแดก
ไปให้พ่อเบิ่งดูสิ
อืม เราหากินแถวสุบอนในประเทศที่นั่นก็ทายไปทายข้างนอก
อันนี้เขากินปกติพี่น้อง เขาบ่ได้กินโซ่ กินโซ่บางคนนี่ยัดเข้าไปบ่ได้ตาเหลือกออก <laughs>
แซ่บพี่น้องคำสุดท้าย
<laughs>
บ่บ่เศร้าตามมันเถอะเดี๋ยวก็เศร้าเองมันเป็นได้มันก็เศร้าได้
ใส่แบนเอา
ใส่เงิน อืมอืมไป
มันจัง ตาจะหมดเลยร่มทาง
มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ ย่างไปคือก็ โกโก้ปั๊บหนึ่ง อืม เขาซื้อครับ
บินแม่นยังแม่งขึ้น
เด้อลูกน้องนะดีครับนอกไปเรียบเรียบร้อย นี่หมาเป็นหมูพี่น้องเอ้ย คือสัตว์ เฮ้ยคือบ่ไปเอาใหญ่งัวจัน งัวเนี่ยได้ยังนี่ งัวตื้อหรือว่าวิพันธ์ให้ยังนี่
บ่ต้องถาม
บ่วิพันธ์ให้บ่ยังนี่งัว
อยากได้สบ่คือถาม
ว้ายบ่อยากจะเห็นรถงัวเลย
เอาสิถามให้หยังซั่น
คือว่าสิให้กันซื่อๆเนาะ
บ่เคยขอไผนะ
บ่เคยขอบ่เคยบอกแล้วเราบอกอีกเนาะ ซื้องัววาน ยามขายงัวมึงจะหึงกูเป็นบ่เลี้ยงมันว่า พอใหญ่กินจักเทียสิว่าว่างัวเจ้าของอยู่มันจังได๋สิว่า รักขายเอาเงินไปใส่เสียไงกู
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดซอยบ่เคยเอาเงินเลย
อืม เรากันอยู่หน้าพี่พันแล้วก็ดีนะเว้นมากก็บ่ย่ำอย่างนอนแล้วก็นอน ย่ำเราบ่เห็น <laughs> ปุ๊บปุ๊บอยู่บนมือเนี่ย
อยู่แบบผู้เฒ่าเนี่ย
อืมมันมันเงาม่วงมาก
คือซื้อหลายกับเมื่อย เขาอย่างเงี้ยเขาอยู่ซื้อโดนอ่ะเขาสิมาเห็น อันเนี้ย
เมื่อ
มันจะปวดนะพ่อ
เมื่อ เฮ็ดเองมีแห้ง
มันเฮ็ดตอนเนี่ยมันสิบ่เป็นอย่างนี้
อืม อืม
กล้ามเนื้อมันคือสุดโต เห็นว่าเห็นว่าเฮ็ด สองมือหายไปเป็นอาทิตย์กลับมาปวดได้บัดนี้
มือเรา อืมแต่ว่าอันนี้ก็สิพักอยู่จังมือทั้งมืออยู่อัน
พักพอฉีดฉีดยามาอืม
นี่ มันฉีดยา ถึงว่าไปเฮ็ดอยู่นี่ น้อง
อ่า อ่ะพี่น้อง กินเกียงคือเก่า
สวนครัวพี่น้องเอ้ย
<laughs> กินเกียงคือเก่าหมดเลยครับ
กำลัง
ออมปลา ออมปลาดุกใส่ผักหลายๆนะครับพี่น้อง ออมปลาดุกใส่ใบมะยมพี่น้อง สูตร สูตรนี้ไปลองกินเบิ่งได้นะครับพี่น้อง <laughs> แซ่บคือกัน ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ ที่สำคัญอย่าลืมครับกดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปนะครับคลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุณทาเบิงนะครับมื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ